วันนี้เรามาก้อยไข่มดแดงครับนะครับล้างเรียบร้อยแล้วใส่ ใส่เครื่องครับ หอมผักชีครับ หอมผักชี พอประมาณเท่ากับไข่มดแดง พริกผงครับ เอาตามที่ชอบว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมากครับ ถ้าเกิดคนไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่เยอะ ผงนัวครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับแต่เราไม่ใส่หลายครับกลัวหัวล้านครับเพราะทุกวันนี้ก็เริ่มล้านแล้วครับ ที่สำคัญครับข้าวคั่วบ้านๆทำเองหอมๆครับ นี่ข้าวคั่ว นี่ ข้าวคั่วใส่น้ำหอม น้ำปลาครับน้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ถ้าเกิด ไม่มีตัวมันก็เอามะนาวหน่อยนึงครับมะนาวอุ้ย มะนาวมาหน่อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะครับเพราะตัวมันมีเหนียวนึงก็เปรี้ยวอยู่แล้ว คนครับ นี่ครับคนครับคน คนให้เข้ากัน เป็นยังไงชิมดูก่อนโอ้โหหอมมาก หอมสุดๆหอมสุดๆหอมหอมหอม อือหือ ขอเปรี้ยวหน่อย อาหารด้านสูงแต่ไม่ได้สูงสักเหมือนสวนะครับ อือหือ สุดยอด